ค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง Snoop Dogg กันสำหรับใครที่เคยซื้อมานานมาแล้วนะ นิกจำได้ว่าซื้อนานมาแล้ว จนแบบลืมไปแล้วว่ามีอ่ะ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองซื้อมาหรือเปล่าก็ไปเช็คดูนะคะใน Inventory Gala Game เดี๋ยวนิกขอล็อกอินก่อน Gala Music ล็อกอินแล้วนะคะ ไปที่ รูปของตัวเองแล้วก็ไปที่ Inventory My Collection นะคะ ไปดูก็อันนี้แปลว่าเรามี 3 track นะคะ นี่ก็ scroll down ลงมานะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเรามี 3 track แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าอย่างของนิกก็มี Snoop Stash Box นี่นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูว่าตัวเองมีหรือเปล่า ถ้ามีมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะต้องทำการเปิดกล่อง ก็ไปที่เว็บของ Snoop Dogg Gala Music นะคะ เดี๋ยวนิกจะแปะลิงก์ให้ใน description ค่ะ แล้วก็มา ล็อกอิน มันก็ผูกแล้วนะ ถ้าเราจะเปิดกล่องนะคะ เราต้องไปที่ Exchange ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด Exchange ตรงนี้นะคะ กด Exchange นะคะ อันนี้ก็ มันก็จะผูกกับ กระเป๋าของเราที่เราสมัครGala Music แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ผูกกระเป๋า MetaMask กับ Gala Music เดี๋ยว นิกจะส่งลิงก์ที่นิกสอนทำไปให้ดูนะคะ เรามี 1 อัน confirm เขาบอกว่าค่าแก๊สเท่านี้นะ 11.45 เหรียญ pending อันนี้ก็รอว่า Exchange successful แล้วมันก็จะมีเพลง Snoop Dogg ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กด View Collection นะคะ ว่าเราจะได้เพลงอะไรบ้าง นี่มาแล้ว ที่เราเปิดกล่องเมื่อกี้นะคะ เราก็มาดู My Collection นี้นะคะ ไอ้ตรง Snoop Dogg มันหมุนไม่ขึ้นสักที เราก็มาเปิดในนี้นะคะ ใน Inventory My Collection ใน Gala Game เอ้ย Gala Music นี่ก็มีได้เพลงเยอะมาก นี่มี Aoki Snoop อันนี้ Outside the Box Spider Tank นะคะ แสดงว่าเรามีเพลงแล้ว ทั้งนั้นเราก็ไป run เพลงกันต่อ
ติดตามคลิปหน้าค่ะ นิกจะสอนวิธีการรัน node player node ค่ะ